สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้ว ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบเขาบอกว่ามอเตอร์ brushless นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น brushless หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวมาดูกัน มันจะเป็นยังไง ผมเลือกแบบ ตัวเครื่องเปล่านะครับ เพราะว่าผมมีแบตเตอรี่เยอะแล้ว นะครับ ตัวเครื่องเปล่า มาดูกันมาดูกันแล้วก็ไปทดลองใช้กันนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆ นะครับ ในกล่องนะครับ จะมีตัวนี้จะเป็นมือจับนะครับ มือจับ ก็จะมีแว่นตามาให้หนึ่งอัน มีคู่มือนะครับ การประกอบหนึ่งแผ่น ตัวนี้จะเป็นประแจนะครับ แล้วก็เป็นใบมีดนะครับ เป็นใบมีดขนาดเล็ก แล้วก็เป็นใบแบบพลาสติก แล้วก็มีประแจมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนนะครับเวลาเราตัดริมผนังนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยกันเอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นใบ ใบตัดหญ้าแบบเป็นกงจักรนะครับ ตัวนี้นะครับ มีถุงมือนะครับหนึ่งคู่ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวบังใบนะครับ ตัวบังใบ มีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับอะแดปเตอร์นะครับอยู่ที่ กระแสนะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปนี่ครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว มอเตอร์นะครับ ผมว่าไม่น่าจะเป็น brushless นะครับคุณผู้ชม ไม่น่าจะเป็น brushless นะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น มอเตอร์แปลงถ่าน แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวมาแกะให้ดู เดี๋ยววันนี้เรามาดูประสิทธิภาพกันก่อนว่ามันจะใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว safety นะครับ กด safety ก่อนแล้วก็กด guiding นะครับ ตัว ด้ามนะครับ สามารถยืดได้นะครับคุณผู้ชม กดตรงนี้นะครับ กดนะครับ กดแล้วก็ทำการยืด อ่ะไม่ใช่กดนะครับ ดันขึ้นข้างบนนะครับ ดันขึ้นข้างบนแบบนี้แล้วก็ดึงออกไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยาวสุดประมาณนี้ ดันขึ้นข้างบนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ โดยการกดนะครับ กดตรงนี้นะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ องศาในการที่เราจะตัดหญ้านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เดี๋ยวมา ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงมอเตอร์กัน ผมก็ใช้แบตเตอรี่ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็ฟังเสียงมอเตอร์กันก่อน อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง เสียงมอเตอร์นิ่มดีนะครับ เสียงมอเตอร์ถือว่านิ่มอยู่นะครับ เสียงก็คล้ายๆมอเตอร์ brushless นะครับ นิ่มๆนะครับนิ่ม อ่ะเดี๋ยวมาใส่ใบกันนะครับ มาใส่อุปกรณ์การ ใช้งานกันนะครับคุณผู้ชม ผมจะใส่เป็นใบอันเล็กนะครับ เดี๋ยวลองใส่ใบอันเล็กดู นะครับนี่เดี๋ยวจะลองใส่ใบตัวเล็กอันนี้นะครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่ามันมีความคมอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีต้องรับคมเพิ่ม มีใบใบแบบปังตอแบบนี้นะครับสองอันนะครับอันเล็กนะครับคุณผู้ชมไม่ได้อันใหญ่นะครับอันเล็ก ส่วนอันนี้ก็เป็นใบแบบพลาสติกนะครับคุณผู้ชมนี่ใบพลาสติก ก็ตัดพวกตั้งบ้านได้นะครับตัดพวกหญ้าอ่อนๆ ทำการถอดน็อตได้เลย ไขน็อตนะครับไปทางซ้ายนะครับ ซ้ายออกขวาเข้านะครับตัวนี้นะครับ มันไม่เหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ ที่ขวาเข้านะครับ ซ้ายเข้า ขวาออก ตัวนี้เป็นตัวครอบมันนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวบังใบ ตัวบังใบ มันจะมีล็อกของมันนะครับใส่เข้าล็อกนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตัวบังใบนี่เข้าเข้าล็อกแล้วนะครับเข้าล็อกแล้วก็ใส่มันจะมีตัวเหล็กด้วยนะครับ มันจะมีตัวเหล็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ใบกันก่อนนะครับใส่ใบกันก่อน เป็นใบขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมประมาณสี่นิ้ว นะครับแต่ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าความกว้างมันอยู่ที่สักเท่าไหร่ มันซ้อนกันอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับสองใบนะครับเคลือบน้ำมันมานะครับสองใบ ใบมันไม่ค่อยคมนะครับไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปลองลองตัดดู ก็วางให้ตรงล็อกมันนะครับมันตรงพลาสติกนะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับก็วางให้ตรงนะครับใส่ลงให้ตรงร่องของมัน แล้วก็ใส่แหวน แล้วก็ใส่น็อต เข้าไป ทำการขันให้แน่น นี่ครับคุณผู้ชมใส่ใบแน่นแล้วนะครับขันให้แน่นเรียบร้อยครับส่วนตรงนี้นะครับ ใส่เข้าตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมันจะมีร่องอยู่นะครับมันจะมีน่อนร่องอยู่ใส่ให้มันตรงร่องรูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวกันชนนะครับตัวนี้นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะเก็บขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไปทดลองตัดกันนะครับว่ามันจะตัดหญ้าเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม ยืดนะครับผมจะยืดให้มันยาวสุดไปเลยครับนี่ยาวสุดแล้วเดี๋ยวไปตัดกัน หญ้าประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับหญ้าประมาณนี้เดี๋ยวลองตัดดู ก็ถือว่าใช้ได้เลยคุณผู้ชมนะครับ ใช้ได้เลยนี่ครับตัดไปแล้วตะกี้คมดีนะครับคมดีนะครับ แต่ถ้าใบกว้างกว่านี้นะครับ มันก็จะเร็วนะครับ แต่มันก็ใบนะครับ มันก็ต้องเหมาะสมกับกำลังของมอเตอร์ด้วยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยใครที่สนใจนะครับพิกัดสินค้านะครับตะกร้าด้านล่าง นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ผมจะวางลิงก์สินค้าของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้เอาไว้นะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ สะดวกรวดเร็วในการตัดนะครับ เหมาะสมกับตัดหญ้าที่ไม่แข็งมากนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ